สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้2565ทุกท่านทุกๆคนนะครับผมทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็มาพอกันกับแนวทาง ตัวเลขนะครับ วันนี้ก็วันที่ 14นะครับผมวันที่ 14 เดือน มกราคม 2568 นะครับ ก็นำแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่านะครับผมกับเป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับสำหรับคลิปนี้ ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ เข้านะครับเข้าเต็มๆนะครับผม ก็ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของงวดประจำวันที่ 15 นี้นะครับผมก็ มาเบิ่งสรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ เอาละครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของงวดประจำวันที่ 15 นี้นะครับผมก็มาเบิ่งสรุปของงวด วันที่ 13 ก่อนนะครับงวดที่ผ่านมานะครับผม ไปเป็นแนวทาง งวดต่อไปนะครับ สำหรับ งวดวันที่ 13 นะครับเลขที่ออกนะครับผม 998733 นะครับ 998733 นะครับ 3 ตัวบนออก 733 3 2 ตัวล่างออก 87 นะครับส่วนสปป.ลาวนะครับ 99 นะครับผม มีไผโชคให้มาได้ว่าพี่น้อง มีคนโชคคนมาได้บ่ครับ สำหรับ ในตารางนะครับผมในตารางนี่เข่าที่ 78 นะครับ 78 ในตารางเดินดีนะครับ 87 นะครับ เข่าล่างนะครับผม ส่วนตัวรูดนะครับรูดตัวเด่นนะครับเลขเด่นก็ลดไปนะครับ ลดไปนะครับให้หากับ2นะครับผมเลขบอเข่านะครับ ส่วนตัวเจาะจับคู่นะครับตัวเจาะจับคู่นี่พี่น้องเข้าที่87นะครับตรงๆนะครับผมเข้า87ตรงๆนะครับ วันนี้เข้า ล่างนะครับผม87ล่างนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อย หา2 หา7 8นะครับ4ตัว เข้าที่7นะครับเข้าที่7นะพี่น้อง เน้น2แต่ว่าเข้า7นะครับ ส่วน3ตัวนะครับลดนะครับ4ตัวลดนะครับผม ก็ ต้องขอแสดงความดีใจกับ FC ที่โชคที่หมานกันนะครับผม ที่โชคที่หมานกันนะครับงวดนี้ก็เป็นงวดที่2นะครับ เดินมา2งวดติดแล้วครับผมไปเดี๋ยวไปเบิ้ง ไปตามงวดที่3กันนะครับว่าจะมีเลขตัวใดแน่นะครับผมไปเลยครับผม เอาละครับพี่น้อง เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับผมจาก คนละไลค์คนละแชร์นะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับผมสำหรับท่านที่ชื่นชอบแนวทางตัวเลขนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆดีๆนะครับผม แนวทางจากทั้งช่องนะครับ กดติดตามไว้นะครับผม เดี๋ยวกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ สำหรับ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่15เดือนมกราคม2568นะครับเลข ในตารางนะครับผม2318560นะครับ2318560นะครับผม ก็ ตัวเน้นก็มี2มี8 5 6 0นะครับนี่เป็นตัวเน้นนะครับผม ส่วนตัว เด่นนะครับเลขเด่น วิ่งตัววิ่งนะครับผมก็มี5กับมี8กับ0นะครับ8กับ0นะครับ8กับ9นะครับพี่น้องขออภัยครับโอ้ตา8กับ9นะครับ8กับ9นะครับผม เด่นที่8นะครับเด่นที่8นะครับ ส่วน ตัวเจาะนะครับส่วนตัวเจาะก็5 2 6 2 8 2 7 2แล้วก็4 2นะครับ08 81 58นะครับนี่คือตัวเจาะเด่นนะครับผมตัวเด่นนะครับ ชุดเด่นมี8ชุดนะครับผมแต่เด่นคักๆที่มักก็คือเทียดมักนะครับผม5 2 6 2 8 2 7 2 0 8แล้วก็81นะครับ หรือ18นะครับผม ส่วนตัวกันนะครับตัวกันก็มี3ชุด3หางนะครับผมก็50 51 12นะครับ ตัวกันนะกันไว้เล็กน้อยเด้อพี่น้อง แต่มีทุนมีอย่างกับกันไว้นะครับผมจะได้พลาดนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับผม ก็มี4โตคือเก่านะครับมี4หาง4เลขเหมือนเดิม2 1 0 8นะครับ เน้นที่2นะครับผมเน้นที่2นะพี่น้อง3ตัวมี4หางนะครับก็0 5 2 2 0 8 2 1 8แล้วก็258นะครับ นี่เป็นหลัก 3ตัวนะครับผม3ตัวนะครับ ส่วน4ตัวมี2หางก็520 5280แล้วก็6280นะครับ นี่ครับ เห็นอยู่คนเดียวนะครับ เอาครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันที่15นะครับ วันที่15นะครับผมแคปหน้าจอเลยพี่น้อง งวดประจำวันที่งวดลาวประจำ งวดวันที่15เดือน มกราคม2568นะครับ ขออภัยครับ สำหรับ งวดนี้ก็ อยากจะให้เดินต่อนะครับผมคิดว่าก็น่าจะเดินต่อนะครับก็ตามมาลองมันนะครับผมไผบ่มากะ เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับ ไผมากะจัดนะครับผม อัดนะครับผมไผมากะอัดไผ บ่มากะเบิ่งเป็นแนวทางซื้อก็ได้นะครับ สนับสนุนนะครับผมทางช่องนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนี่นะครับก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนนะครับผมโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกันนะครับขอให้โชคให้หมานกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าค่อยพอกันใหม่นะครับคลิปหน้าก็ ฝันนะครับอาจจะเป็นอาจจะมีเลขอาจจะนะครับถ้าฝันนะครับก็อาจจะลงรัฐบาลไทยให้เบิ่งอีกนะครับเพราะงวดที่แล้วไม่ได้เบิ่งไม่ได้ลงให้นะครับเพราะฝันมือเลขออกนะครับ ก็ไม่ได้เบิ่งไม่ได้ลงให้เบิ่งนะครับผม รัฐบาลไทยนะครับแต่รัฐบาลไทยวันนี้ก็ เลขสูตรนะครับน่าจะ มีเฮนะครับผมนะครับ ขอให้สู้ให้หมานกันทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ